สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Good Life Good Living นะครับรายการดีๆเพื่อสุขภาพของคุณนั่นเองนะครับจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับได้สร้างความเสียหายให้กับหลายๆครอบครัวด้วยกันนะครับ แม้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้จะคลี่คลายไปแล้วก็ตามซึ่งหลายๆบ้านนั้นก็ได้ทำการซ่อมแซมบ้านเรือนในส่วนที่ชำรุดเสียหายจากกรณีน้ำท่วมซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามันยังคงมีความชื้นสะสมแฝงอยู่วันนี้เรามีประสบการณ์เหล่านี้มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ พวกเราก็เพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนกก็เป็นนักออกแบบบ้าน บ้านหลังนี้นกก็เลยเป็นคนตกแต่งเองทั้งหมดชอบมากค่ะ ตอนแรกซื้อบ้านหลังนี้มาแล้วได้ตกแต่งเองแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบชอบมากจริงๆค่ะ แต่พอดีช่วงปลายปีที่แล้วอะค่ะ เจอวิกฤตน้ำท่วม โอ้โห แทบจะเป็นลมเลยอะค่ะ เพราะว่าเราทั้งสองคนเก็บของขึ้นชั้นบนไม่ทันกันเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมัน พังพินาศหมดครับ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์บ้านเราเป็น built-in ใช่ไหมครับ มันก็บวม มีเชื้อราขึ้น มีกลิ่น ฝ้าเฟอร์วอลเปเปอร์กันเละหมด จนแฟนผมเครียดครับ ผมก็เป็นห่วงแฟน เพราะแฟนผมเครียดจนเข้าโรงพยาบาลนะครับ ผมก็เป็นห่วงนกเขาว่า เออ เราควรจะขายบ้านดีหรือเปล่า แล้วก็ย้ายไปอยู่คอนโดกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยากเกินแก้ไขจริง ๆ ครับ แต่ก็ เสียดายครับ เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นของเราสองคนที่เราช่วยกันสร้างขึ้นมาครับ ก็มีวันหนึ่งได้มีโอกาส ไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วก็คุยกับเพื่อนเรื่องปัญหาน้ำท่วม แล้วเพื่อนก็บอกเราสองคนว่าเขาก็เจอเหมือนกันที่บ้าน เขาก็เลยแนะนำเครื่องขจัดความชื้นตัวหนึ่งขึ้นมาครับ ชื่อว่า Bionnair ซึ่งเป็นเครื่องขจัดความชื้นที่ผมเองก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยิน แต่ผมก็รู้สึกว่าอ่ะ ไหนๆเพื่อนบอกว่า work เราก็ลองเอามาใช้ที่บ้านดู
ใช่
แล้วพอเอามาใช้มัน work จริงๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น แล้วก็ กลิ่นอับ ความชื้นทุกอย่างเริ่มหายไป เราก็เริ่ม decorate บ้านได้ใหม่ เริ่มตกแต่งบ้านได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
แบบว่าเลิศมากชอบมากคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมคะผนังแล้วก็กลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกแย่ๆเนี่ยไม่มีอีกเลยหายกังวลเลยค่ะทีนี้ไม่ว่าใครจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีใครจะดูแลบ้านหรือน้ำจะท่วมนะคะนกก็ไม่กลัวแล้วค่ะและทีนี้นะคะนกสังเกตว่าเวลาที่นกไปออกแบบบ้านให้แต่ละบ้านนะคะแต่ละหลังนกก็จะเห็นว่าเขาอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์แบบแพงๆวอลเปเปอร์รอบบ้านแต่ก็เกือบทุกบ้านนะคะนกเห็นว่าเขาก็ติด
อืม
Bion Air เหมือนกันแต่พอนกไปออกแบบให้บ้านไหนเนี่ยที่เขาไม่มี Bion Air นกก็จะแนะนำให้เขาใช้ค่ะ
เครื่องขจัดความชื้นไบออนแอร์ใช้งานสะดวกเพียงแค่เสียบปลั๊กและตั้งค่าความชื้นสัมผัสที่พอเหมาะ เพียงเท่านี้เครื่องจะดูดอากาศเข้าไป แล้วคัดแยกเฉพาะน้ำที่อยู่ในอากาศออกมาทำให้คุณได้รับอากาศที่มีความชื้นอย่างเหมาะสม มั่นใจได้ว่าคุณจะปลอดภัยจากเชื้อราที่เคยสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินที่คุณรัก และปราศจากโรคภัยที่อาจทำอันตรายคุณถึงชีวิต
ถ้าคุณรู้ทันจนนำไปสู่วิธีการแก้ไข รวมไปถึงการป้องกันปัญหาที่จะเกิดจากความชื้น ก่อนที่ความชื้นซึ่งเรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านั้นจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและทุกสิ่งที่คุณรักย่อมจะดีกว่าใช่ไหมครับ สวัสดีครับ